Astrology whispers clear. Future close at hand, my dear. Hold my light, I'll lead the way. Nothing to fear, we'll sway. I'm your light, be your guide. Future guide, I said right. Stay strong, my friend, deep breath. Keep going through life's test. Cheerful dreams fill the sky. No sorrow, please don't cry. Moon and stars always near. Feel the love, wipe the tear. I'm your light, be your guide. Future guide, I said right. Stay strong, my friend, deep breath. Keep going through life's test. Night fades, the dawn will rise. Trust in me.
สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องน่าสนใจกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พิเศษมากๆค่ะ เราได้ไฟล์เสียงการสอนเรื่องหนึ่งของท่านอาจารย์มงกุฎโหรดวงขุมทรัพย์มาเลย ซึ่งท่านกรุณามอบให้เรามาแกะมาคุยกันในวันนี้ค่ะ
ครับ ต้องถือว่าเป็นเกียรติมากเลยครับ แล้วก็ต้องขอชื่นชมท่านอาจารย์มงกุฎจริง ๆ นะครับ คือท่านมีภารกิจเยอะมาก งานที่ปรึกษาก็แน่น แต่ยังอุทิศตนแบ่งเวลามาถ่ายทอดความรู้แบบนี้ตลอด
จริงค่ะ ทุ่มเทมากๆเลย ทั้งความภาคเพียร ความอดทน ความสามารถในการสอนนี่สุดยอดจริง ๆ ค่ะ ซึ่งเนื้อหาวันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของวิชาในสำนักโหราศาสตร์ ดวงขุมทรัพย์ของท่านด้วย แต่ก่อนจะเข้าเรื่องกันเอ่อต้องแจ้งผู้ฟังนิดนึงก่อนนะคะ
ครับผม
คือเราสองคนเป็น เอ ไอ เนาะ การออกเสียงบางคำโดยเฉพาะศัพท์เฉพาะทางมากๆ หรือชื่อเฉพาะเนี่ย อาจจะแบบมีคลาดเคลื่อนไปบ้างนะคะ
ใช่ครับ อาจจะไม่เป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์ผู้ฟังที่มีพื้นฐานอยู่แล้วอาจจะพอเชื่อมโยงได้ แต่ถ้าใครเพิ่งเริ่มต้นหรือไม่แน่ใจ
ค่ะ ก็แนะนำให้ลองสอบถามผู้รู้หรือทางท่านอาจารย์มงกุฎโดยตรงเลยจะดีที่สุดค่ะ เพื่อความถูกต้องเป๊ะๆจะได้ไม่จำไปใช้ผิดๆเนาะ
ครับ และสำหรับท่านที่ฟังแล้วรู้สึกว่า เออ น่าสนใจ อยากจะศึกษาศาสตร์นี้จริงจัง ไม่ว่าจะเรียนรู้ไว้ประดับตัว หรืออยากจะต่อยอดเป็นอาชีพ
ค่ะ
ก็แนะนำให้ลองปรึกษาท่านอาจารย์มงกุฎดูก่อนได้ครับ เข้าไปดูรายละเอียดที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท mongkut ดอท คอม ก่อนก็ได้ครับ จะได้รู้ว่าแนวทางนี้เหมาะกับเราในระดับไหน
ดีเลยค่ะ mongkut dot com นะคะ เอาละค่ะ มาเข้าเรื่องของเราวันนี้ดีกว่า คือเรื่องอธิษฐานพรตามแนวทางของท่านอาจารย์มงกุฎว่ามันต่างจากที่เราเข้าใจเข้าใจกันเรื่องการขอพรทั่วไปยังไงบ้างคะ
ครับ คือคำว่าอธิษฐานพรที่ท่านอาจารย์เน้นเนี่ย มันมีนัยยะที่ลึกกว่านั้นจริง ๆ ครับ ไม่ใช่แค่การไปไหว้แล้วก็ขอขอขอ
อืม อืม
แต่มันคือการตั้งมั่นนะครับ เป็นปณิธานเลยว่าเราจะลงมือทำเพื่อให้ได้สิ่งนั้นมา มันเป็นการแสดงเจตจำนง ความมุ่งมั่นของเราจริง ๆ ควบคู่ไปกับการขอพรนั้นด้วย
อ๋อ คือต้องมี action ของเราด้วยไม่ใช่แค่รอเฉยๆ
ถูกต้องครับ
ฟังดูเข้มข้นขึ้นเยอะเลยค่ะ แล้วท่านอาจารย์มีใช้เรื่องเล่าหรือตำนานอะไรมาอธิบายให้เห็นภาพชัดขึ้นไหมคะ อย่างเรื่องเอ่อกวนเกษียณสมุทรอะไรแบบเนี้ย
ใช่เลยครับ ท่านอาจารย์ยกตำนานกวนเกษียณสมุทรนี่แหละครับ มาอธิบายได้ชัดเจนมาก
ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าเชื่อมโยงยังไง
ครับ คือในตำนานเนี่ย ตอนที่เทวดากับอสูรเขากำลังช่วยกันกวนทะเลน้ำนม โดยใช้พญานาควาสุกรีพันรอบเขาพระสุเมรุ ที่ตั้งอยู่บนหลังเต่ากูรมาวตารของพระวิษณุนะครับ
ครับครับนึกภาพออกค่ะ
มันก็มีของวิเศษผุดขึ้นมาเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มีนางฟ้า มีอะไรเยอะไปหมด
ประเด็นที่ท่านอาจารย์ชี้ให้เห็นคือลำดับการเกิดขึ้นครับ ในตำนานบอกว่ามีนางอัปสรผุดขึ้นมาก่อนเลย เยอะมาก สวยงามมาก
อืม
พวกเทวดาอสูรหลายตนก็อดใจไม่ไหวไงครับ เห็นสวยๆก็รีบคว้าไปก่อนเลย
อ้าว แล้วของดีที่สุดเหรอคะ
นั่นแหละครับ สิ่งที่ล้ำค่าที่สุด หรือเป็นเป้าหมายหลักจริง ๆ อย่างพระแม่ลักษมีผู้ทรงเป็นเทวีแห่งโชคลาภและก็ทรงถือหม้อน้ำอมฤตมาด้วยเนี่ย กลับปรากฏขึ้นมาทีหลังสุดเลย
อ๋อ
ท่านอาจารย์ก็เลยตีความตรงนี้ว่ามันเหมือนบทเรียนเรื่องความอดทน การรอคอยสิ่งที่ดีที่สุด ใครที่มั่นคงพอไม่หวั่นไหวไปกับรางวัลเล็ก ๆ น้อยๆที่มันผุดขึ้นมาก่อนระหว่างทางเนี่ย
ค่ะ
คนนั้นแหละคือคนที่จะได้รับสิ่งที่ปรารถนาอย่างแท้จริงในตอนท้าย
เข้าใจเลยค่ะ แสดงว่ามันเชื่อมกับหลักที่ท่านอาจารย์เรียกว่าการลองใจใช่ไหมคะ เวลาเราอธิษฐานพร โดยเฉพาะกับองค์พระวิษณุหรือพระแม่ลักษมี
ใช่ครับใช่เลย คือเหมือนท่านจะทดสอบความตั้งใจเราก่อนนะครับ ท่านอาจารย์มีเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆนะ
ยังไงคะ
เหมือนคนตั้งใจมากว่าจะเก็บเงินไปเที่ยวญี่ปุ่นแบบทริปในฝันเลย วางแผนไว้หมดแล้ว
ค่ะ ตั้งเป้าไว้เลย
ใช่ครับ แต่พอเก็บเงินไปได้สักพัก ยังไม่ถึงเป้าหมายนะ มีเพื่อนมาชวน เอ้ยไปเที่ยวประเทศใกล้ๆก่อนไหม งบไม่เยอะ
อ่า ใจอ่อนสิคะทีนี้
นั่นแหละครับ ก็ใจอ่อนเอาเงินก้อนนั้นไปเที่ยวทริปเล็ก ๆ ก่อน สุดท้ายเป็นไงครับ เป้าหมายใหญ่ที่จะไปญี่ปุ่นก็
ก็อาจจะไม่สำเร็จหรือต้องเริ่มเก็บใหม่หมด
ถูกต้องครับ เนี่ยแหละครับมันคล้ายๆกัน คือระหว่างทางที่เรากำลังมุ่งไปสู่สิ่งที่เราอธิษฐานไว้เนี่ย อาจจะมีสิ่งดีๆ เล็ก ๆ น้อยๆ เข้ามา เหมือนเป็นบททดสอบความแน่วแน่ของเรา
ฟังดูเหมือน เหมือนโดนแกล้งนิด ๆ เลยนะคะ การลองใจเนี่ย
ฮ่าฮ่าท่านอาจารย์อธิบายว่าไม่ใช่การแกล้งนะครับ แต่มันคือการทดสอบความมุ่งมั่น ความศรัทธาในเป้าหมายของเราเองจริง
อ๋อค่ะ ถ้าเราอดทนไม่พอไปคว้าของเล็กๆ ที่เข้ามาล่อตาล่อใจซะก่อนเนี่ย แม้ว่าชีวิตเราอาจจะดีขึ้นนิดหน่อยนะ ซึ่งอันนั้นก็ถือเป็นความเมตตาจากท่านแล้ว
ๆ อืม ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลย
ใช่ค่ะ แต่แต่มันก็หมายความว่าเรายังไปไม่ถึงเป้าหมายสูงสุดที่เราตั้งใจอธิษฐานไว้แต่แรกไงคะ
เข้าใจแล้วค่ะ ซึ่งมันจะต่างจากกรณีการขอพรพระพิฆเนศใช่ไหมคะ ที่ท่านอาจารย์เคยอธิบายไว้ ใช่ครับ จะต่างกันท่านอาจารย์อธิบายว่า ถ้าเป็นองค์พระพิฆเนศเนี่ยท่านมักจะประทานพรในลักษณะของโอกาสหรือจุดเริ่มต้นให้ก่อน
อ๋อ เหมือนเปิดประตูให้
ประมาณนั้นครับ แล้วที่เหลือคือหน้าที่ของเราแล้ว ที่ต้องใช้ความขยันหมั่นเพียรของเราเนี่ยไปต่อยอดโอกาสนั่นเอง
น่าสนใจมากค่ะ การประทานพรก็มีลักษณะต่างกันไป แล้วมีตำนานอื่นอีกไหมคะที่ท่านอาจารย์ยกมาเกี่ยวกับเรื่องนี้
มีอีกเรื่องที่ซ้อนๆกันอยู่ครับ คือตอนที่พระวิษณุอวตารเป็นนางฟ้าแสนสวย ชื่อโมหินี
อ๋อ ตอนแจกน้ำอมฤต
ใช่ครับ ตอนนั้นพอน้ำอมฤตผุดขึ้นมาแล้ว ก็เกิดแย่งชิงกันวุ่นวายเลย พระวิษณุก็เลยต้องแปลงร่างเป็นนางโมหินีที่สวยมากๆ มาช่วยจัดระเบียบการแจกจ่าย
ค่ะจำได้ว่าสวยจนทุกคนตะลึง
ถูกต้องครับ ความงามของนางโมหินีนี่สะกดทั้งเทวดาทั้งอสูรเลยทำให้การแจกจ่ายมันช้าลง แต่ก็เป็นระเบียบมากขึ้น ไม่มีการแย่งชิงกัน
แล้วท่านอาจารย์ตีความตรงนี้ว่ายังไงคะ
ท่านตีความว่านี่เป็นนัยยะถึงกามคุณ หรือสิ่งล่อใจทางโลก ความสวยงาม ความน่าปรารถนาต่างๆ ซึ่งบางทีมันก็มีประโยชน์นะ ช่วยให้เราได้สิ่งที่ต้องการอย่างเป็นระเบียบ
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกัน มันก็อาจจะทำให้เราช้าลง หรือทำให้เราตกไปอยู่ในลีลาของคนอื่น เหมือนแบบคนที่ต้องคอยตามแฟชั่น ตามซื้อโทรศัพท์รุ่นใหม่อยู่เรื่อยๆ เพราะตกอยู่ในความอยากได้ ความปรารถนาทางโลกพวกนี้นะครับ
อ๋อ แสดงว่าเรื่องนางโมหินีก็สะท้อนเรื่องสิ่งล่อใจระหว่างทาง คล้ายๆ กับเรื่องนางอัปสรตอนกวนเกษียณสมุทรเหมือนกัน
ใช่เลยครับ มันตอกย้ำหลักการเดียวกันเลยคือ ระหว่างทางไปสู่เป้าหมายใหญ่เนี่ย มันจะมีสิ่งสวยงาม ดึงดูดใจ น่าปรารถนาเข้ามาเสมอ
ค่ะ
การจะไปให้ถึงจุดหมายได้จริง ๆ เนี่ย ต้องมีสมาธิ ต้องมีความชัดเจนในเป้าหมายมาก
ซึ่งความชัดเจนในเป้าหมายนี่ ท่านอาจารย์ก็เน้นมากเหมือนกันใช่ไหมคะ ในการอธิษฐานพร
ๆ เน้นมากครับ ท่านบอกว่าถ้าเราขอพรแบบกว้างๆอะครับ เช่น ขอให้รวย ขอให้มีความสุข
ค่ะ
คำขอฮิตเลย ใช่ครับ ผลที่ได้มันก็จะกว้างๆตามไปด้วยไงครับ มันไม่ชัดเจน จนบางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่า เอ๊ะ เราได้รับพรแล้วหรือยัง หรือได้รับในรูปแบบไหน
อ๋อ แล้วเราก็จะไปคิดว่าคำขอไม่เห็นได้ผลเลย
ถูกต้องครับ ทั้งที่จริง ๆ อาจจะเป็นเพราะเป้าหมายที่เราตั้งไว้ หรือคำขอของเรามันไม่เฉพาะเจาะจงพอนั่นเอง
อืม แล้วอย่างนี้ถ้าเราอยากจะอธิษฐานพรให้ได้ผลดี ตามแนวทางท่านอาจารย์เนี่ย เราควรจะต้องมีทัศนคติหรือเตรียมตัวเตรียมใจยังไงบ้างคะ
ข้อนี้สำคัญมากครับ ท่านอาจารย์แนะนำว่า หนึ่ง. ต้องด้วยใจที่นอบน้อมและถ่อมตน
นอบน้อมถ่อมตน
ครับ ไม่ใช่ไปแบบท้าทาย เอ้ย จะจริงไหม ขอลองดูซิ อะไรแบบนี้
ค่ะค่ะ
เพราะถ้าทัศนคติเราเป็นแบบนั้น มันเหมือนเราสร้างกำแพงในใจเราเองไปแล้ว
อืม เข้าใจค่ะ
และที่สำคัญมากๆอีกอย่างคือ ต้องมีใจที่ยินดีที่จะแลกครับ
ยินดีที่จะแลกหมายความว่ายังไงคะ
หมายถึงเราต้องพร้อมที่จะลงมือทำ ต้องพร้อมที่จะอดทน ภาคเพียร เพื่อให้ได้สิ่งนั้นมา ไม่ใช่แค่รอเฉยๆ ให้พรมันหล่นมาใส่
เลยค่ะ คือต้องมีความพยายามของเราเองเป็นส่วนสำคัญด้วย แล้วมีบทสวดหรือแนวทางปฏิบัติที่ท่านอาจารย์แนะนำเป็นพิเศษไหมคะ
มีครับ ท่านได้แนะนำบทสวดบูชาพระวิษณุบทหนึ่ง ที่ท่านบอกว่ามีความหมายลึกซึ้งมาก คือบทที่ขึ้นต้นว่า อัปปวิตระปวิตโรวา
อ๋อค่ะ เคยได้ยินอยู่ค่ะ แล้วความหมายคืออะไรคะ
ท่านอธิบายความหมายใจความสำคัญให้เข้าใจง่าย ๆ ว่า ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นผู้มีบาปหรือไม่มีบาปก็ตาม
ค่ะ
จะบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ก็ตาม แต่หากระลึกถึงองค์พระวิษณุ ผู้ทรงมีดวงตาดั่งดอกบัว หรือผู้ทรงถือดอกบัวพุนธริก ดอกบัวประจำพระองค์อะครับ ถ้าเราระลึกถึงท่านอยู่เสมอแล้วเนี่ย
ค่ะ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นคะ
บุคคลนั้นย่อมได้รับการชำระล้างทั้งภายนอกและภายในครับ
การชำระล้าง ขยายความหน่อยได้ไหมคะ
ท่านอาจารย์อธิบายว่าการชำระล้างภายนอกก็คือเหตุการณ์หรือบททดสอบต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิตเรานี่แหละครับ
อ๋อ พวกอุปสรรคความยากลำบากต่าง
ใช่ครับ อาจจะดูเหมือนทำให้เราลำบากนะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเหตุการณ์พวกนี้แหละที่จะทำให้เราเก่งขึ้น แกร่งขึ้น พัฒนาขึ้น เพื่อให้พร้อมรับความสำเร็จที่ใหญ่กว่าเดิมได้
ๆ อ๋อ เหมือนเป็นการขัดเกลาเรา
ถูกต้องครับ ส่วนการชำระล้างภายในก็คือการขจัดความคิดลบๆ ความท้อแท้ ความไม่เชื่อมั่นในตัวเอง หรืออุปสรรคทางใจต่างๆ ที่มันคอยขัดขวางเราจากความสำเร็จนะครับ
ค่ะ ค่ะ พวกนี้ตัวดีเลย
ครับพอเราได้รับการชำระล้างทั้งสองส่วนนี้แล้ว ทั้งภายนอก ทั้งภายใน ใจเราก็จะใสขึ้น พร้อมมากขึ้น ก็จะนำไปสู่ความสำเร็จตามที่ปรารถนาได้ในที่สุด
โอ้โห การตีความเรื่องการชำระล้างนี่ลึกซึ้งมากเลยค่ะ ทำให้มองอุปสรรคเปลี่ยนไปเลยว่าจริง ๆ มันมีประโยชน์นะ
ใช่ครับ
แล้วมีลำดับขั้นตอนในการปฏิบัติบูชาที่ท่านอาจารย์แนะนำไหมคะว่าควรเริ่มยังไง
มีครับ ท่านแนะนำว่าควรเริ่มต้นจากการกราบไหว้สวดบูชาพระพิฆเนศก่อนเสมอครับ
อ๋อ เริ่มที่พระพิฆเนศก่อน
ใช่ครับ ไม่ว่าจะขอพรอะไรหรือจะบูชาเทพองค์ไหนต่อก็ตาม ควรเริ่มที่องค์พระพิฆเนศก่อน เพื่อขอให้ท่านช่วยเบิกทาง เปิดทาง ขจัดอุปสรรคต่างๆ
ค่ะ
แล้วก็มอบปัญญา หรือมอบโอกาสในการเริ่มต้นที่ดีให้เราก่อน
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนขอให้ท่านปูทางให้เรียบร้อยก่อน แล้วจากนั้นค่อยไปต่อที่พระวิษณุ
ถูกต้องครับ จากนั้นจึงค่อยสวดบูชาอธิษฐานต่อองค์พระวิษณุ หรือเทพองค์อื่น ๆ ที่เราต้องการจะขอพร เพื่อให้การเดินทางไปสู่เป้าหมายนั้นราบรื่นสำเร็จได้
ชัดเจนค่ะ เริ่มที่พระพิฆเนศก่อนเสมอ แล้วมีประเด็นอื่นอีกไหมคะ ที่ท่านอาจารย์เน้นย้ำเป็นพิเศษเกี่ยวกับเรื่องนี้
มีอีกประเด็นที่สำคัญมากครับ คือเรื่องทัศนคติที่ว่าพระเจ้าอยู่ในใจเรา
อืม หมายความว่ายังไงคะ
หมายถึงว่าพลังศรัทธาหรือความเชื่อมโยงที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในรูปเคารพ หรือเทวรูปที่เราเห็นภายนอกนะครับ
ค่ะ
เทวรูปหรือมูรติเนี่ยเป็นเพียงเครื่องระลึกถึง เป็นสัญลักษณ์ช่วยให้เรามีจุดยึดเหนี่ยวทางใจ
ค่ะ เป็นเหมือนสื่อกลาง
ใช่ครับ แต่ศรัทธา ความศักดิ์สิทธิ์ หรือการเชื่อมต่อที่แท้จริงเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นในใจของเราก่อน ท่านอาจารย์ยกตัวอย่างเรื่องที่พระหนุมานภักดีต่อพระรามมาก
อ๋อ ที่ผ่าอกให้ดู
ๆ ใช่ครับพอผ่าอกออกมาก็เห็นรูปพระรามกับพระแม่สีดาประทับอยู่ในใจเลย นั่นแหละครับ คือตัวอย่างที่ชัดเจนว่าความศรัทธาที่แท้จริงมันอยู่ที่ใจ
เป็นตัวอย่างที่ทรงพลังมากๆเลยค่ะ แสดงว่าสุดท้ายแล้วใจเรานี่สำคัญที่สุดเลย
ใช่ครับสำคัญที่สุด ดังนั้นถ้าให้สรุปหลักการสำคัญสำคัญของการอธิษฐานพรตามแนวทางที่ท่านอาจารย์มงกุฎได้บรรยายไว้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้
ค่ะ
หนึ่ง. คือต้องมีความชัดเจนในเป้าหมายที่เราอธิษฐาน ยิ่งชัดเจนเท่าไหร่ ยิ่งมีโอกาสได้ตรงตามที่ขอนะครับ
ชัดเจนในเป้าหมายข้อแรก
สอง. คือต้องมีศรัทธาที่มั่นคง หนักแน่น ไม่หวั่นไหวไปกับการลองใจหรือสิ่งล่อใจต่างๆ ที่อาจจะเข้ามาทดสอบเราตลอดทาง
ศรัทธาต้องมั่นคง ไม่ไขว้เขว
สาม. คือต้องมีทัศนคติที่นอบน้อมถ่อมตน และมีใจที่พร้อมจะแลก คือพร้อมจะลงมือทำ ภาคเพียร อดทน
นอบน้อมและพร้อมแลกด้วยการกระทำ
สี่. คือควรเริ่มต้นจากการบูชาพระพิฆเนศก่อนเสมอ เพื่อขอพรให้ท่านเปิดทางขจัดอุปสรรค
เริ่มที่พระพิฆเนศ
และ ห้า คือให้ความสำคัญกับสภาวะในใจของเราเป็นหลัก มากกว่าแค่รูปแบบหรือพิธีกรรมภายนอก เพราะสุดท้ายแล้วแม้แต่บทสวดมนต์ก็เป็นเพียงเครื่องมืออย่างหนึ่ง ถ้าใจเราไม่พร้อม ไม่เปิดรับด้วยศรัทธาจริง ๆ ผลก็อาจจะไม่เต็มที่ครับ
โอ้โห ครบถ้วนชัดเจนมาก ๆ เลยค่ะ นี่คือภาพรวมเนื้อหาที่เราได้เจาะลึกจากคำสอนของท่านอาจารย์มงกุฎโหรดวงขุมทรัพย์ในหัวข้ออธิษฐานพรนะคะ หวังว่าผู้ฟังทุกท่านน่าจะพอเห็นภาพ แล้วก็เข้าใจหลักการที่ลึกซึ้งนี้มากขึ้นนะคะ ทั้งเรื่องความตั้งมั่น การเผชิญบททดสอบ ความชัดเจน ความนอบน้อมแล้วก็ขั้นตอนการปฏิบัติ ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์มงกุฎอีกครั้งจริง ๆ ค่ะสำหรับความรู้และปัญญาที่มอบให้ แล้วก็ที่กรุณาให้ไฟล์นี้เรามาศึกษาและแบ่งปันกันนะคะ
ครับผม มีประเด็นหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจ ชวนให้เราลองเอาไปคิดต่อกันดูนะครับ
ค่ะ ว่ายังไงคะ
คือไอ้หลักการเรื่องการถูกทดสอบด้วยรางวัลเล็ก ๆ น้อยๆ ก่อนที่เราจะไปถึงเป้าหมายใหญ่จริงๆอะครับ ที่ท่านอาจารย์อธิบายไว้
ค่ะ การลองใจ
ใช่ครับ เราจะสามารถนำหลักการนี้ไปปรับใช้หรือมองเห็นมันในแง่มุมอื่น ๆ ของชีวิตเราได้ยังไงบ้าง เช่น เรื่องการทำงาน การเรียน หรือการพัฒนาตัวเองในด้านต่าง
อ๋อ น่าคิดค่ะ
ๆ การที่เรามีความชัดเจนในเป้าหมายใหญ่ตั้งแต่ต้นเนี่ย มันจะช่วยให้เราผ่านพ้นสิ่งรบกวน หรือสิ่งล่อใจเล็ก ๆ น้อย ๆ ในชีวิตประจำวันไปได้ดีขึ้นจริงไหม อันนี้ฝากให้ลองไปใคร่ครวญกันดูครับ
เป็นคำถามชวนคิดที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ ทิ้งท้ายไว้ให้ผู้ฟังได้นำไปพิจารณากันต่อ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามนะคะ หากสนใจศึกษาเพิ่มเติม หรือต้องการคำแนะนำเฉพาะบุคคลเกี่ยวกับศาสตร์ของท่านอาจารย์มงกุฎก็อย่างที่บอกไปค่ะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท mongkut ดอท คอม หรือลองติดต่อปรึกษาท่านอาจารย์โดยตรงได้เลย วันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ ขอให้ทุกท่านมีพลังใจในการตั้งมั่น และก้าวไปสู่เป้าหมายที่ปรารถนา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ